สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันออสเทนนะคะนิดเอาช็อกโกแลตที่นิดซื้อมานะคะเอาไปซ่อนให้เด็กๆนะคะตอนนี้รอให้เด็กๆมาหานะคะว่าช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนบ้างนะคะต้องนับเอาไว้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะกลัวจะลืมนะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนด้วยนะคะเดี๋ยวช็อกโกแลตเราละลายนะใช่ไหม Muss man halt suchen? Weiß man doch nicht. Du musst überall suchen, Sarah. Überall. Ich hab einen. <laughs> ich hab einen. Nein, da haben Sarah, vor dir. Sarah, musst du vor dir gucken? Oh, wow. In den Eimer vielleicht. In den Eimer vielleicht. Wo ist die? ว้าวซาซายิคุณเดินทั้งหมดมี17ชิ้นนะคะตรงไม้ก็มีนะโอ้ชีไฟฟิลนาเห็นก็ดีจะเริ่มยากขึ้นนะน้องฟิอน่าได้แล้วทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะโอ เอาวางไว้ก่อนก็ได้จ้าโอเคโอเคโอเคดีจะมา้ดีจะมั้งตอนสองมันกรีนเคฟอและมันทำท่าแบบแม่ฉันต้องการที่จ้าำให้ฉันรู้สึกดนไม่ได้ยินเลยนะโยนาโยนาไม่ได้ยินเลยนะโยนาก็เจอนะคะอยู่ใต้ดอกไม้นะ

ใช้ใต้ดอกไม้ไหนไหนกกราบไม่ไซาร่าไิกลับโอ้ไข่หล่นซาราเปนหัวไงลูกกนเป็นหัวไงเมื่อกี้ต้องช่วยหน่อยนะตายแล้วหาน่ะหมดแล้วลูกบนต้นไม้อ่ะ้

<laughs> ต้องนับให้ครบสิชิ้นนะคะเดี๋ยวมาลองนับดูนะ1 2ึ่งสองี่ห้าหกเดตรงนี้สิเก้าสิบสิบดสิบอีก2ชิ้นนะหายไป2ชิ้นตอนนี้เห็นแล้วนะคะ1ชิ้นนะแต่อีกชิ้นหนึงนิดก็ยังงงอยู่นะว่าเอ๊ะตัวเองเอาซ่อนไวตตรงไหนเฮ้ยพ่อสองชิ้นกเลหน Zwei Stück fehlen noch, es ist genau 17 Stück. Ich sage euch, sag, wo es heiß wird, okay? So, okay. gehen wir weiter, Sarah. Wo es heiß wird? Warm, warm, kalt, kalt. Warm, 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 kalt. Das ist kalt. der Meinung. Ne? <laughs> ein bisschen wärmer, ein bisschen wärmer. Ein bisschen. Heil, <laughs> kalt, kalt. Das nicht. Es ist noch ein bisschen warm.

Ist doch so egal, jetzt können wir was tauschen, ne? Okay, hm? wir tauschen gegen die hier, gegen die großen Eier. <laughs> <Unter denen. lacht> hm. Noch was? Ich Aber es wird sowieso zusammen gegessen, oder? Ich hab das da doppelt. Doppel. Doppel. Magst du Silber? Ich, ich hab Silber.

มักส่นทีเท่าไรยามมาดันทีเทอฟิตชเยี่เลาถุงใส่ช็อกโกแลตมาเมื่อกี้นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันไข่นะก็มีประมาณแค่นี้เองนะคะ <มา S 2> ที่เราทำกันนะนิดยังไม่ได้ทำไข่ต้ม<อ>ที่บ้านเลยนะคะยะ ว่าสนิทไอ้ปะร้องไห้เสียใจนิดนึงนะคะที่พี่ได้กระปุกไข่ช็อกโกแลตนะคะแล้วตัวเองไม่ได้นะนิดก็บอกว่าเดี๋ยวแบ่งกันนะคะเพราะในกระปุกไข่จะมีตั้งสี่ลูกนะก็เดี๋ยวก็แบ่งกันกินนะคะไงก็เป็นของในบ้านอยู่ดีเนาะโอ้ไม่ต้องร้องนะสวัสค่ะ สำหรับวันโอ๊ตชนนะคะก็จะเป็นวันครอบครัวนะคะขอให้ทุกคนดูแลรักกันเอาใจใส่กันให้มากๆนะคะยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพ็นอกำลังใจนิดด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีคะ่ะ